โดนครับ เป็นปลาช่อนนะครับ ดีตื้อชะโดปลาช่อนตัวนี้มาซัดก่อนเลยฮะ ตื้ออยู่พักหนึ่งนะฮะ นี่ครับ กัดเตะแก้คันนะฮะเตะแก้คัน9 เซนครับผม สีส้มครับ นี่ฮะ ปลาช่อนไซส์ สวยเลยนะฮะ ก็เบียดเบียดโลได้ครับตัวนี้ ตะกี้เนี่ยฮะ ก็คือช่องที่ตีนะฮะมันจะเป็น ช่องเล็กๆนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะฮะ เนี่ยฮะ คือทีแรกเนี่ย ผมใช้ เตะแก้คันตัวนี้นะฮะ ตีอยู่ 3-4 ไม้ แล้วมันก็มี ชะโดดันน้ำมาใส่นะฮะ มีชะโดดันน้ำมาใส่แล้วก็ผมก็ตื้ออยู่ พักหนึ่งครับ ช่อนตัวนี้ออกมาซัดครับ เนี่ยฮะ เดี๋ยว ช่อนไซส์สวยเลยนะครับ นี่ครับผม เตะแก้คันนะครับเตะแก้คันสีส้มเตะ9 เซนครับผม กับปลาช่อน ไซส์สวยเลยนะครับ โอเคครับผมฝากผลงานไว้ด้วยนะครับเตะแก้คันนะครับ เตะ9 เซนครับผม เรียกปลาได้ดีมากๆเลยครับ สุดยอดมากครับผม